ชื่อนัทนะครับ อยู่พบมสยามพารากอนนะครับ ก็วันนี้จะ มีทริคในส่วนของการใช้งานของ Samsung นะครับ มานำเสนอคุณลูกค้านะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพบกับฟังก์ชัน Quick Share นะครับ ในแบบของ Galaxy Quick Share ก็คือสามารถแชร์ส่งออกไฟล์ข้อมูลไม่ว่าจะเป็นไฟล์เล็กหรือไฟล์ใหญ่นะครับ สามารถทำได้ทั้งสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ก็ทำการเลือกข้อมูลที่เราจะแชร์นะครับ อันนี้ผมจะแชร์รูปภาพนะครับ และจากนั้นก็เลือกหัวข้อแชร์นะครับ จากนั้นก็เลือกไปที่หัวข้อ Quick Share นะครับ ตัวนี้ก็จะขึ้นในส่วนของปลายทางนะครับ อันนี้ผมจะทำการแชร์ไปที่ Galaxy ซี โฟร์ สี่ นะครับ อันนี้คือรุ่น ซี โฟร์ สี่ นะครับ แล้วทำการกดคำว่ายอมรับนะครับ เป็นไงครับ ในส่วนของขั้นตอนการแชร์ข้อมูลด้วย Quick Share นะครับ สะดวกรวดเร็วและมีความปลอดภัย พบกันใหม่นะครับกับคลิปถัดไป ขอบคุณครับ